นะล่ะน oh oh nah oh oh ี้ดุฑกเวทจิพตโกปะเลอัควาเยตตากะซอติละภากะนิโกวะดุฑกเวทที่ตัตตนาญาญญิเยหินิเวดาทั้งซอเลยช่อง7 4ทางกะซอธะคาอะนอก็นี่ทางกะซอธะคานี่กุเลวะดาละมะโกวดีเราบาชนาเกดอนี่เด้อขอบรู้เลยอ่าตากีโทสะหนอเลยโกจจเตผู้ทางกะซอพันดูเกโทคุณนี่เด้อเยเดปยารีโชบัดเจตตะโมตกอดติละภา เล่าลดดลต,ตากโซผ่านดูลาเกททอดตีดผ้าเนาะคาู่ต่ดนอนเดอตากรซใไรอยากจะเตือเกตตีตูตีดผ้คคาขใครเนี่ยเนาะเอาไว้บ้าคดอกกาลาโต้ไปได้ว่าก็ปรโยู้เนาะบ้าดูบาด้าทีตะเ,ะเอไได้เล็กๆกระป๋ากวาลาสีตีดผ้อดาอู้ไปได้ดอกวลาบ้าทีตีผ้าอู้สีกไปได้อากสซนเนี่ยเนาตากโซนใไรช่องเจ็สีกุหลาดา้คู่ตเตะด้เรือกระบะขนแรงงานต่างด้าวซิ่งพลิกคว่ำ バイ4731ノテベカラットウェダパゴピヨプトゥビニノウェダクリテルラケショウウィロアカーニタクレパフウェダルイガドパパドウェダクレチドテルガンニオアウェニタソクドロパニョクロクウェダペンキチエテチーキキトキチエペムクリロルイナルイホプニニオ อืมแต่ไคในได้หมาบาปาเนาะตาลอ่ากว่าเฮครีคืนมาตํานนนอนให้ดีชมมตาเลอสุเวสิฐผ้าตมื้อละตุปาเลกบ้าเฮเสรโดตาบะดูบ้าติตติจาปะกะจิใจบ้าลอซาบิยมตุบ้าเตญญุโลบ้าหลอซากะญญะตํานนนี้เมบ้าผือกะเมบ้าผือโพธกะติที่อยากเตญบ้าเนาะเมเมบ้าผือโพธกะ อาตเอบาเฮฟีตเลป่าิบะก้ใจเดี๋โมปาลุเจดีทเดือนอากบ้าดูสากบ้านชีชีอเนประเทกัแล้วเรียกโลตัสซีหรืว่าหนอตาลิตาโรตไเดียเม่ตาเลยอัลลอสซาอุดุมะหนอตากะส้วนนี่กู้เวด้าจิตใจอตเวด้าเลยพคีชีเย่แต่ชีคีก็ทงคีชีเย่ความมาตากะส้วนป่าพราท้เวด้าแพยมวอคุยนารีจวเด้า เพลนี่นี่เดเปกอลไซยกนี่อาเวนดูนี่บ่าวแดอ่าตากลุเลกะลีดเนาะปะแตบ่าวเลกะลีดเลตามอตุบาฉิเกโทสาเทวดาลึกเลมือกับปาหลอกานพี่นี่เดเกเวกะพิกอัพหลอกตามเป็นตามของนี่เดอ่าตีเขาบ่าวคุปิขิปี้บ๋อเนาะดิตะเดต่อตับโต้ตาลีตุบะจ่อเดมุกุติเดเรอ่ากะดินี่ติลพันธ์นี่ เอ่อเทวราชาบิเนกะเกล่ไปด้านเริ่มหมดการเกลโนวิเซอร์คิเซอร์กาญจนบุรีไซยุกอโพคูกิโลเตอร์โนวิตยาโคตเกียคุยอบเจวเทวราโดกะเวนีเอาเฮวดาฤตุปปุลเอาเวทองผาภูมิตกับป่าเนาะวิบลอนนี่เดะเกลเลวด้านและกาญจนบุรีเทเวบ้าษัตรากิโดอัตตะเนลเลตุตุลกาญจนบุรีดิบ่าเสิงโตคา อตาโลตะเลเนอเลไซยูหนอเพตะเบอตอนีอะคุณตดอนีเตวิดาการตะเคลือระบบยานนี่เดปรัสรีโอโดปาบะโดบัตีโออาร์สโกหนอโดปาเคเลมีเวด้าพวกก็ประโยชน์พูนี่อ๋อเออมาละบ้านมะตากไครลิญญาระบบพวกเครื่องจักรตะยาเบอไอวอยนี่เด3กปัตโตอุกดเวดะตบลูชีเมตารโลตุอุสาดูมาหนอพวกสาบานดุมๆนี่ลอ ตาก็สอนนย่ลยกูไมงได้จริงใจอีกเวไนาดไม่เลยเปิดก็ปาบ้ามูบ้าดาวที่พันเลือตู่ได้เลยการจะเกลือนไปอีกเกท่อตาลงโดนห้เหลือกว่าไปได้ไม่ีเวลาเทวีาคเอาโมตะกาเอาอ้าปาเลอลอคีตะกบปาและอจิเนาะละอัลลอคีละอจิตะกบปานี่อาข้ป้าทุ่เหล็กูเวสวาตลาดเวเนาะอาโกนแต่ตอนนี้เด้อเออเอาเวด้าครอบเรือครอป้าทุ่เหลือคูนี้ ตาก็สู้ตเวด้าเลยอมมรกานี่เดินงูยของดอกเวด้าเลืมรการเคลมมือลราเวดกัป่านอกจาเลือกาเคลลินี่ในกว่าติเวด้าอันเล่นเล่นนี่ตะบูอะแฮกิเล่นเล่นนี่ตะบูดอลลาร์เคลื่อนตานี่กาสู้กัเวด้าดอลิีดอลาดนนอติี่ผาเอออาโคต้าดอกมรกานี่อาโบปปูผ่านเลือกทาตะกับไปวิบรนี่นะตางูยกองเลืกมการเคลลินี่ถึงปามรกามีบ้าต่อเลือกการเล่นนี่ไปเฮกเซังเงินไม่ให้ดุซี่กิเตนะเราซี่ก็ดอลลินี่ก็ดอล อืาอขคูตตอนนี้เด้อเตเวดาเลยเอ่อเอออาเวอากาเลยปกติที่มาแล้วอาคขุดดูตีเาไม่ได้ปีๆนนเดอปกเกอคุยด้สารเ็กเล็กมือผูนี้เนาะอาวูดูรวยตปูวิบลอนเด้อกามบรกัรวยตปูแล้วอกก้ไปอยู่อกาเกชิบเล่นรูเตเวเลเปลือเปลอเล็กเล็กมือผู้เนี่ยลูกเราไม่ได้สากจยาปากอะไรนี้เตเวดาแต่ก็สรุเตเวดาเลยสีเวดาตบลอกคล็เล็กมืคนนี้เซอกันเตเว นาดอกกว่าบ้านดูไปได้เ,นเพนนีเนี่ยเสอชดอกขีกาอ่ะเสอชิ้น a นี้อ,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 อปลควาคิชิคีระอโปลมือเนี่ยอาการจะชีอ่อโคตันตอนี้ฟาวเดชันเรือบ้นลมมาจอดเ,เพนีเนี่ยโเวดาคีพื้นโเวิดากู้ภัยกัญเจนะบุรีตะพืด้ดอมุนิธิพิทักษ์การตะพื้นแลมมาจอวไว้ได้กว่าสิบภาคกรอนเลนชคือไว้ได้ ปวาระอาบิดูบัิที่เต้นผ้าหลอกผาลาีที่ผ้าเลตัสชาฮีแล้วบุกเตอร์เพนนี่แลาวมีไวนาไซโยกอัตาชาฮีเนี่ะเออตาตระขายเราคู้บ้านดูอราตบ้านดูรมาลนาบุกภูเบุเตียตากโซกเวยโดเวน่าเจจ่าอีเตเวน่าเลยปวาระาบติดูบัติที่เตนผ้ากลาตโนนี่น่าจะถึงดูมาเตเวน่าบัตดูบทีิลาคคหนุ่มโอตนนนี่ก็ซาะเปิ้ลมาเตเวนหายใจติดขัด เออแต่ลนแหายใจติดขาดเาดูสีหลอดซึ่งไตตอตอนนีตอปากระสีกะลีกันเลอกอยู่เนี่ยเนาะอนโคตตอนนี้ต่วดาปาชาละอันน่ะที่ผ่านนี่เด้อบ้ตตากรอเชืกอโดเวด้าเลิกการจนนบุรีอัตาสาหีเนาะโกดเวด้าโรงพยาบาลพระโหนพลพยุหะศีนาการจนนบุรีเพนี่นี่คือกระโดดเเวโดเพเลชเือเวด้ากวน่ะคือคือหาไใ่นี่ยีเตดอนเล็กเลกะกะปวดฟ้าเตเวด้ อากตจะนอนในนี้สีเด็กพี่เขาก็เล็กเล็กมือผูเสิรกาสีก็โดนเล็กเล็กถึงกากเกวบดาสีลุยกาโดนทางโซเตววดาจิตใจอีคาดว่าน่าจะมีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกเนื่องจากอาการวิกฤตหนอเทววดาเลยเต็ยาเทดาเลยบ้านว่าปาสีเนกะอาท่อดีเทเวบ้านดูโคตาเล่บ้านดูอากาจตนอนีนอันน่าจะครืดด้วยมานนี่โอ้อืมไดใครกันนั่งหน้าพลาหลอกสั่งอย่างเงี้ย ဘာသီတိဖိုင်းဒီတဲ့ရစ်ချူမုပ္ပံမီမီလေတာကီတာချီမေမီလေတာဖာဝီလောဒိုမေမီလေတာကိုတာခေဒူဒူမူမူဘာဂျူအစုဝေတိတဖာတပါတီအဟီခွာဒူရူဝဘာဟေခူဒပီတာမာရီယိုကိုအခုဒတာဒွန်ဒီတဲ့တနနနဒီဘာလေကလုပိုင်လေဂျီကတော့ဘာသတ်နကီလေတူကေတေနိုပူဘာဘာဟေဖီတေလေပာတီပာကောတီချာအီ โนโนอบีบาปัวรญอลาพูตึกาอาโนพือลุบะตีเจเพยดามูบาเลเนอึเนดโลดเจลบาเนาะสุบ้าโดซาบ้าโดฉิดโดเลเตกนารีโกตะเตลบาอะตารคายนี่เออวีบลอนนี่เดปัววอพุลาตีตาลักเกโทตาลอินพานีอะเวตเตเปียวอะดาโดปัวบ้ามูบาดาจิจาอีเทวดาหรือเผตัปปาดุบาจิวีอัลลอคีนี่เดเนาะเทวดาที่บ้าเวดาปัวก่อบิยอพูติตะพานนี่ อานนวีอามะเดวดาได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าเชิงเขาใกล้ที่เกิดเหตุนอตนนนนดีเลออับตดูบัตจิโนคุโนีที่เดพันนี่เดอมอนการรูหลอตักเลิกวุบันนี่เดออ่าตัวเลหลอไปได้สายเล็กลมมือปุ่นี่เดอร์จี้ไวได้เลยพระปู่เพตาคตราเขือเพนี่สี่ทุพันนี่เทวราไมคตตาตาอนนี้เดอร์เพนี่อาเปิดกกวาหนอะที่ทุพันนี่เดอ เออปกติแต่มันแล้วบ้านหลู่โพกะดากิเวทดาปฏิธานนี่ตบลกดอกดอกพวกชื่อเวทดาอากาศจะฉีกเวทดาเออดะบัลเลาะพวกเครื่องอะฉีกบ้านนี่ดาบาดดูกันดอกฉีกเวทดาเออท่านใครเนี่ยดูกันหน้าที่แล้วนี่โปรติซีแล้วบาอกุตตัดตอนนี้แล้วบาลบาดูเลบตาพวกเครื่องนี่ดาบาเล็กดอกเวทดาใส่โยอัตตาชาฮีนี่หรออืมใจชูมอตาเลอ อาตวเวัยในานนี่เดเกลี้ยงกันจะบุกัปริบกระช่นนอครอบเลเฮกมาตาตูตาซอลีเลตัวนอจมีบ้างอนโคตตอนนี้เด็ตถเไม่เลอะอันนี้ก็ดูกโอตรลอกาบูรมอนอดการอ้คตูปีชุวยบ้านฉันเราตไมเลอวคตรอูทุบเลบเรเดินลวเยลตาพักตะไเคลือตาลูลยาเลกเลมือปูเอาลด้ตามากินบ้านเราบ้างรตัางยนตาเตะกัทีเรลนราตางยนตมา เออเลกตาเกอตาเดบลอนยาอีเดบานโนคาเดนอกุกวากาบีกบือกบือเหี้ยนอนอทูนอทูโลมันกาคอปาทูเพลนี่อาตันขานีดิเจชมุนดาปาวอุลกาลอคีรีปาเดกุกลุกรากลุกอกอปะตอนัดคืออึใต้เออเตกีลาเกดุนบาปูลบาต้องมีบลอนนี่เดทางสกวีกิดังอะอลอคีดิเจปูนอเปอโกคู่ลาอูได้ละใส่โยกละตากิน้องตาลอนนี่เด อเวดาเลนัทวุฒิกันทยศนอเอเวปาพราท่อเวดดจิจใจอีเตเวดาไม่ไม่เลิกว่านนกาคนนี้ดูอเวฟุเวดาตาบีบูเจเซเพมบการะเลิบุราลูลอซาปาโลเตตาบีบัเซอร์ต้องกอเวจีทุกเลกุยเวดาสันนหลออโคตานิเดเวดาไม่ไม่เลิกานนกกาอีูค่คอเปอร์โกลูพ่ออ่ออเภอมืนี้ลนา Uh, aku dah dah ni dah tempat tak kini ni, mi akhir pula jukoh ha, mi mi bapa kelu agak kuat tempat tatinya kini dah ni lo tak kesian ni kui benda tu kan ni ni lo aku dah dah ni dah mana mana tak kai no the chỉ chung một là ni, ta lấy dụng con này đi tuần nửa bó Kami là muka tuần nửa áo con này mi นี่ก่นแลคือชามเลเฮไ่ได้มีพลุทภาพผิมมาอ้อเดินเลทเลทอจีเชิญนี่บามูปากลูจีตีรบ้าเดือดตีรบ้านลอเลยนี่แก็ป่าโอ้าษาหนัง hmm. oh, <absolutely. S 2> ี yeah. mm ่ดอกเลยตนเฮตัอ hmm. ต mm ้า hmm. ม mm ูฮาวฮาวเลยภาษาอ้โวมูโวปัสสิกวนนี้เนาะอาคุนแต่ตอนนี้เด็กเละแค่จีกวาติดไฟ่อมีปวกหยพงผัวมีปลาทะเลผัวมีปรโยชน์ผวดเกินบบาาษานเราไม่ปวาเลย อัลโลตาญโยดูบาโอเคอเวเมวดาเอ่อตากะโซเริ่มบาตํามือปัสสัพอัตคาซิโกเนาะหรือเอ่อตามปาดูบาจิตอัตตีกลับกว่าเกโทเมดากว่าโกปิโยพูลาเฮนดูหลอฮุเลอยู่กอนี่ดนะกะเลคู่พี่ขึ้นมาตี้ผาวนี้หลอปาพราดิษัญญาจิพูดของผู้เทเนาะตามหรือ